กราบสวัสดี FC อาจารย์น็อตตี้วิบวับนอนนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น็อตตี้วิบวับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น็อตตี้พารวย วันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2565 นะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์น็อตตี้นะครับก็อยากให้ลูกศิษย์ทางช่อง YouTube นะครับร่วมกันอวยพร ลงในคอมเมนต์นี้ด้วยนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกคำอวยพรด้วยนะครับเนาะวันในแอนประเสริฐขอจงบังเกิดแก่ทุกท่านเช่นกันนะครับ ก็วันนี้อย่าลืมนะครับ20 กรกฎาคมก็20 กรกฎาคมก็07อายุ29 ปีก็29ได้เลยนะครับจัดได้เลยเนาะลาวนอยวันนี้ก็วันนี้อาจารย์มาให้แนวทางฮานอยลาวอย่าลืมฝากแชร์ด้วยนะครับกดหัวใจให้ด้วยนะครับก็ เดี๋ยววันนี้เอาปากกากระดาษขึ้นมาลาวงวดก่อนเกือบ3ตัวตรงเราเข้า75ตรงๆเมื่อวานนอยเข้า80ตัวกลับ ใน ตรงๆเลยวันนี้อาจารย์โอ้ ก็มีมาม่าไข่มาแจกที่หน้าสำนักหมดตั้งแต่เช้าเลย อ่ะ มา เดี๋ยวอาจารย์ให้แนวทางลาวฮานอยกัน นอยวันนี้เด่น2ครับเอาเลขวันเกิดเลยเด่น2ฟัน2รูด2วิ่ง2ครับ26 29 69 20 21 28นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะไปขอพรปู่องค์ดำอยู่นะ ฟังอีกครั้ง26 29 69 20 21แล้วก็28 3ตัวมี269 260 290 269 260 290นะครับเม็ดเดียว2662นะครับสำหรับฮานอย อย่าลืมแชร์ด้วยนะลาวพัฒนาลาวพัฒนาวันนี้เด่น4ฟัน4รูด4วิ่ง4 41 46 40 42 43แล้วก็48ฟังอีกครั้ง41 46 40 42 43แล้วก็48 3ตัวมี416 410 418 416 410 418เม็ดเดียว4114สำหรับลาวพัฒนาขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีวันนี้วันเกิดนะครับก็ร่วมอวยพรกันด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ใครจะเข้าห้อง VIP บูชาชุดตะกรุดท้าวเวสหรือเสื้อรุ่นใหม่ได้นะครับโอเคไว้พบกันใหม่เอานอตตีขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ